สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราค่ะจะมานำเสนอในหัวข้องานโปรแกรมคำนวณเกรดนะคะ ไปชมกันเลยค่ะตาแนวนี่คือสมาชิกในกลุ่มค่ะ มีนางสาวกัญญาภักดินทอง มีนางสาวพิมญาดา ฉิมวงศ์แล้วก็มีนางสาววาสิตาบินโตหมุดค่ะ ประโยชน์ของโปรแกรมนะคะ จะช่วยประหยัดเวลาและลดความผิดพลาดได้ เพิ่มความสะดวกในการวิเคราะห์ผลการเรียน และสามารถใช้งานซ้ำและปรับแต่งได้ค่ะ คอนเซปต์ประโยชน์ของโปรแกรมนะคะ จะช่วยให้ผู้ใช้นักเรียนนักศึกษาหรือว่าคุณครูเนี่ยค่ะคำนวณเกรดได้อย่างรวดเร็ว 2. ลดความผิดพลาดจากการคำนวณได้ด้วยมือค่ะ 3. แสดงผลการเรียนคำนวณเกรดในรูปแบบเข้าใจง่ายค่ะ ในส่วนของ Input นะคะ จะเป็นรายวิชาบวกคะแนนที่ได้ เช่น คะแนนสอบกลางภาคค่ะ ในส่วนของ Process นะคะ 1. รับคะแนนรวมของแต่ละรายวิชาค่ะ 2. เปรียบเทียบกับเกณฑ์การตัดเกรดค่ะ 3. แปลงคะแนนเป็นเกรดตัวอักษร เช่น 80 ถึง 100 ก็จะเป็นเกรด A 75 ถึง 79 ก็จะเป็น B บวก ในส่วนของ Output นะคะ เกรดตัวอักษรของแต่ละวิชา แล้วก็อาจจะแสดงในรูปตารางหรือสรุปผลเป็นข้อความค่ะ ในส่วนของคำอธิบายโค้ดนะคะ บรรทัดที่ 1 ก็จะกำหนดว่าไฟล์นี้เป็น HTML ค่ะ บรรทัดที่ 2 ก็จะระบุว่าภาษาหลักของเว็บเป็นภาษาไทยค่ะ บรรทัดที่ 4 กำหนดชุดรหัสอักขระให้รองรับภาษาไทยค่ะ บรรทัดที่ 5 ชื่อที่จะแสดงบนแท็บเบราว์เซอร์ค่ะ
บรรทัดที่ 8 แสดงหัวข้อหลัก บรรทัดที่ 9 สร้างฟอร์มเมื่อกด Submit ข้อมูลจะถูกส่งไปยัง Process ด้วยวิธีการโพสต์ บรรทัดที่ 11 ป้ายบอกว่าช่องนี้ให้ใส่ชื่อ บรรทัดที่ 12 ของข้อความสำหรับป้อนชื่อบังคับให้ผู้ใช้ต้องกรอก Input Type เท่ากับ Submit ปุ่มส่งข้อมูลไปยัง Process Value เท่ากับคำนวณเกรด ข้อความบนปุ่ม บรรทัดที่ 2 ถึง 3 เช็คว่าข้อมูลถูกส่งมาด้วยฟอร์มหรือไม่ บรรทัดที่ 4 ถึง 5 บรรทัดที่ 4 ถึง 5 ดึงค่าที่ผู้ใช้กรอกจากฟอร์มมาเก็บไว้ในตัวแปร
Is num list score ตรวจสอบว่าค่าเป็นตัวเลขหรือไม่ เงื่อนไข 0 น้อยกว่าหรือเท่ากับ score น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100 ตรวจสอบว่าคะแนนอยู่ในช่วงที่กำหนด ใช้เงื่อนไข if elif else เพื่อตัดสินใจว่าได้เกรดอะไรตามช่วงคะแนน HTML Special ป้องกัน XHS ถ้ามีคนกรอกใน HTML ลงไป แสดงชื่อ คะแนน และเกรดของนักเรียน บรรทัดที่ 28 ถ้าคะแนนไม่ถูกต้องจะแจ้งเตือน บรรทัดที่ 31 กรณีเข้าหา Process โดยตรง ไม่ได้มาจากฟอร์ม